อยู่นำผู้ใด อยู่นำแม่เฒ่าบ่
เออ เอาหั่นแหละ
เอ้ย อยู่นำแม่เฒ่านะ ให้แม่เฒ่าเอา
บ่ เห็นแล้ว บ่ได้แนม
บ่ แม่เฒ่าเอาบ่ ธันวาเอ้ย ตะ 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 ไปได้ไหม ไปได้ไหม ย้ายงัวนะ ไปได้ไหม ไปได้ไหม ย้ายงัวกินหญ้า ไป ไปได้ไหม หมาน้อย ไป บักหลาน้อย เฮ้ย อยู่นำแม่เฒ่าบ่ ฮะ จะอยู่นำแม่เฒ่าบ่ หือ อยู่นำสาวส่ำน้อยบ่
เอา เอา
นี่ เอาบ่แพ้แล้ว
เอา
เอาบ่แพ้แล้ว นี่
มาเอา
เอาบ่ได้แพ้แล้ว